เรียนลบคิ้วกับอาจารย์ต่ายนะคะ ตอนนี้ก็ให้นักเรียนนะคะ ลองใช้เครื่องแล้วก็น้ำยาลบจริงๆนะคะ ว่า ใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็คือ นี่นะคะ ลบแล้วสีเขียวเริ่มขึ้นมาแล้ว นะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งรอบแรกนะคะ ยังไม่เจ็บเนาะ นะคะวนช้าๆวนช้าๆเบาๆ นะคะ ให้ทั่ว สีเขียวนี่คือจะเป็นสีของ ที่เราสักนะคะ ลงไป ดำๆตอนแรกที่เราต้องการจะเอาออกเนี่ยค่ะ สีก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ เพราะน้ำยาของเราเนี่ยมันจะเป็นน้ำยาสีขาว นะคะ น้ำยาจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ นี่นะคะ พอเราลงไปมัน พอทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณ1นาทีเท่านั้นเอง สีเนี่ยมันก็จะดึงขึ้นมาเลย อันนี้เนี่ยเราไม่ได้สักลึกเลยนะคะ แต่ว่าสีน้ำยามันลงไปดึง ตัวสีดำที่อยู่ข้างล่างขึ้นมานะคะ เบาๆเท่านั้นเอง น้ำยาจะไม่ไหลออกมา แล้วก็ทำให้ผิวที่เราไม่ได้จิ้มเข็มเนี่ยเป็นแผลนะคะ น้ำยามันจะไม่ไหลไม่ลาม ไม่ใช่น้ำกรดนะคะ อันนี้เดี๋ยวพอเราเช็ดออกมันก็จะเป็นแค่แดงๆเท่านั้นเองนะคะ